3. ฉัตตทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระฉัตตทารกะเถระ พระฉัตตการกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 11 ครั้งนั้น บุตรของข้าพเจ้าออกบวชแล้ว นุ่งห่มผ้ากาสายะ เขาบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าอันชาวโลกบูชา เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว 12 ข้าพเจ้าค้นหาบุตรของตนไปในทางเบื้องหลัง ไปถึงจิตกาธานแห่งบุตรผู้ยิ่งใหญ่ ปรินิพพานแล้ว 13 ข้าพเจ้าประคองอัญชลีไหว้จิตกาธานที่ป่าช้านั้น และยกฉัตรขาวขึ้นบูชาในครั้งนั้น 14 ในกัปที่ 94 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี่เป็นผลแห่งการถวายฉัตร 15 ในกัปที่ 25 นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ7 ชาติ มีพระนามว่ามหาระหะ เป็นใหญ่ในหมู่ชน มีพลานุภาพมาก 16 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4 วิโมกข์8 และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระฉัตตทายกะเถระได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ ฉัตตทายกะเถราประธานที่3จบ